สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายสไตล์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณนะคะ วันนี้พี่จอยมาเสนอในเรื่องของเหรียญ10 บาท2สีวาระที่ 13 ครบ100ปีกรมที่ดินนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญนี้พี่จอยขึ้นเหนือได้มาแบบบังเอิญนะคะ ไม่ใช่พี่จอยไม่มีนะคะ เหรียญนี้พี่จอยมีนะคะ แต่เพื่อนๆดูความแตกต่างความแปลกของเหรียญนะคะ จะมีรอย เหมือนคล้ายๆกับรอยแตก รอยขีดข่วนอะไรประมาณนี้นะคะ แปลกอยู่ตรงนี้นะคะ พี่จอยก็เลยให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ พี่จอยดูแล้วศึกษาดูแล้ว ไม่มีนะ ไม่มีแบบนี้นะคะ ก็พี่จอยเจอมารู้สึกว่า แปลกดีนะคะ พี่จอยได้มาจากเชียงรายนะคะ เหรียญนี้ ลักษณะของเหรียญนะคะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะคะ สีขาวและสีทอง ราคาก็10 บาทนะคะ ยังมีใช้จ่ายหมุนเวียนนะคะ บางทีเราอาจจะพบเจอนะคะ แล้วก็เป็นเหรียญที่ไม่ขัดเงาวงขอบนอกก็จะมีเฟืองจักร สลับเรียบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ ลวดลายของเหรียญด้านหน้า กลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะคะ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระบรม และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทั้งสองพระองค์พระพักตร์ตรงนะคะ ทั้งสองพระองค์ทรง ฉลองพระองค์สากล ภายในขอบเหรียญด้านขวาก็จะมีข้อความว่าจุฬาลงกรณ์ปรนะคะ และด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชปรนะคะ เบื้องบนของเหรียญก็จะมีเครื่องหมาย มหาจักรี บรมราชวงศ์นะคะ เพื่อนๆจ๋า เรามาดูข้อมูลของ ด้านหลังกันบ้างนะคะ ตอนนี้ด้านหลังก็จะเป็น กลางเหรียญก็จะมีรูปเครื่อง ราชการและกรมที่ดิน โดยมีเลขร้อยอยู่เบื้องหลัง ภายในขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า100ปีกรมที่ดิน 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2444 ถึง พ.ศ. 2544 เบื้องล่างก็จะมีข้อความว่าประเทศไทย 10 บาท โดยมีรูปทรงสี่เหลี่ยมขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันครบรอบวาระ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2544 วันที่ประกาศใช้ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2544 จำนวนการผลิตนะคะอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆ จุดสำคัญคือพี่จอยก็จะ ให้เพื่อนๆได้ชม ตรงพระพักตร์ ของทั้งสองพระองค์นะคะ ก็จะมีรอยแบบนี้นะคะ พี่จอยว่า ไม่น่าจะเป็นฝีมือ เราใครที่ทำออกมานะคะ อาจจะเป็นปั๊ม ผิดพลาดก็ได้นะคะ พี่จอยว่า เหมือนกับ ที่เขาเรียกว่า error coin อะไรประมาณนี้แหละนะคะ สังเกตให้ดีนะคะเพื่อนๆจ๋า จะมีรอย แตก คล้ายๆกับรอยขีดข่วนนะคะ พี่จอยสังเกตแล้วไม่ใช่ฝีมือที่ใครจะทำขึ้นมาได้นะคะ น่าจะเป็นการปั๊มผิดพลาดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่จอยก็ได้มา แบบ ไม่ได้ตั้งใจอะนะคะ คือได้มานะคะ ก็พี่จอยก็ชอบสะสมอยู่แล้วเนาะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เพราะว่าเหรียญไม่ได้ผ่านการ ขัดนะคะ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ พี่จอยก็ไม่ได้ขัด นะคะ ด้านหลังก็ปกติทุกอย่างนะคะ จะประมาณนี้นะคะ รายละเอียดพี่จอยบอกไปแล้วนะคะ ด้านหลัง ก็ขอบคุณข้อมูลที่ได้มานะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เพื่อนๆติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าพบเจอเหรียญแปลกๆแบบนี้ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ